สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้มีโอกาสเปิดวัวงามนะครับเป็นวัวแดงนะครับบรามันนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับพี่น้องครับสูงสัก100นะครับพี่น้องครับ30 อัพนะครับตัวนี้เป็นวัวเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับตัวนี้เป็นวัวแม่สาวครับพี่น้องครับเป็นวัวแม่สาวนะครับตัวนี้นะครับหน้าตาดีท่าทางดีครับพี่น้องครับลักษณะดีนะครับ ตัวนี้แข้งขาดีครับพี่น้องครับกกขาใหญ่ดีนะครับลำตัวยาวกล้ามเนื้อลึกนะครับเป็นวัวเครื่องโบดกกหางใหญ่ดีครับพี่น้องครับ นะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับหางยาวนะครับเป็นพ่วงดีนะครับแม่นี่นะครับเชื่องดีนะครับพี่น้องเชื่องดีนะครับเป็นวัวมี เช็คเต้านมหน่อยครับมีสีเต้านมนะครับมีสีเต้านมขาโบดนะครับขาโบดหูโบดนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับสีจัดจ้านนะครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับวัวตัวสาวตัวนี้ยังไม่ผสมนะครับพี่น้องครับเพิ่งเอาเข่านะครับพี่น้องครับเพิ่งเอาเข่านะครับ รอเบิ่งรอมันอีกจัง20มื้อนะครับเพราะว่าวัวกำลังเข้ามื้อนี้นะครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดราคาที่เกษตรกรจับต้องได้นะครับราคาบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับจะจับตามระยะทางนะครับพี่น้องครับ ยินดีรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับตัวนี้สวยมากๆครับพี่น้องครับเป็นวัว เกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้ครับเกรดพรีเมียมบ่มีตำหนินะครับขาถูกขาถอนบ่มีนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวลักษณะท่าทางแบบนี้นะครับหน้าตาดีนะครับหน้าตาดีโครงสร้างใหญ่นะครับกล้ามเนื้อลึกนะครับลำตัวยาวดีพอสมควรครับพี่น้องครับเป็นวัวสีแดงจัดจ้านเลยนะครับตัวนี้นะครับ ยังไม่ผสมสาวท้องว่างนะครับตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับยังไม่ผสมยังไม่เคยมีลูกนะครับตัวนี้ครับนะครับกกหางใหญ่นะครับหางยาวเป็นพ่วงปานหางมาพี่น้องครับลักษณะดีนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับเฮ็ดแม่บล็อกนะครับพี่น้องครับ สำหรับเกษตรกรที่ต้องการวัวสีนะครับ เกษตรกรที่ต้องการวัวสีนะครับแนะนำเลยนะครับเอาไปใส่พ่อพันธุ์ดีๆเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ บ่ค่อยมักว่าวัวผสมไปแล้วนะครับให้เอาตัวนี้ไปนะครับพี่น้องครับเป็นวัวมีลึงนะครับลักษณะท่าทางดีครับพี่น้องครับเอาไปใส่พ่อดีๆเข้าไปเลยนะครับแล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับแล้วแต่พี่น้องมักนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับพี่น้องครับ ว่าประมาณนี้ครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องครับบ่มีด่างนะครับบ่มีด่างนะครับ มีด่างข้อน้อยหนึ่งครับด่างข้อน้อยหนึ่งนะครับนะมองไตหูนะครับน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับนะวัวพึ่งเข้านะครับตัวนี้ สวยมากๆนะครับเป็นวัวมีลึงนะครับลึงยาวดีนะครับอนาคต ไกลครับเป็นวัวสาวนะครับวัวสาวนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาเบาๆนะครับลักษณะท่าทางดีนะครับพี่น้องครับดีมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ0644นะครับ867066ครับพี่น้องครับ0644นะครับ867066นะครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับราคาย่อมเยานะครับตัวนี้ได้สีได้สัดส่วนนะครับพี่น้องครับได้ความโบดนะครับพี่น้องครับสวยมากๆนะครับสำหรับเกษตรกรที่ต้นทุนนะครับยังไม่สูงนะครับแต่อยากเล่นวัวสีนะครับอยากเล่นเกรดพรีเมียมนะครับที่เขาเล่นเกรดวัวงามนะครับตัวนี้เหมาะมากๆนะครับเหมาะมากๆนะครับ ตัวนี้เปิดราคาใต้คลิปครับพี่น้องครับ เปิดราคาใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ กดแตะเบิ่งจักหน่อยนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ พี่น้องสามารถโทรมาสอบถามได้ครับ 0644 นะครับ 867066 ครับพี่น้องครับ 0644 867066 ครับพี่น้องครับ สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านได้ไปนะครับ ผมบอกเลยสวยมากๆนะครับ เกรดดี เกรดดีพอสมควรนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ วัวเฟรมกลางไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ กินหญ้าเก่งครับพี่น้องครับ เป็นวัวร่าเริงดีนะครับ บ่แม่นวัวซึมนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นวัวแม่สาวนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ ตัวดีนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ กกหางใหญ่ดีนะครับ หางเพิ่นเป็นพวงดีครับพี่น้องครับ ลักษณะท่าทางเหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับ เกรดดีพรีเมียมนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวเครื่องบดนะครับ มีสีเต้านมนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจโทรมาสอบถามครับ 0644 867066 ครับพี่น้องครับ 0644 867066 ครับพี่น้องครับ บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับ บวกค่าจัดส่งตามระยะทางครับพี่น้องครับ ตามระยะทางนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ หายากนะครับ หายากราคานี้นะครับ ทนคำเรียกร้องพี่น้องบ่ได้นะครับ สีแดงแสบตาครับพี่น้องครับ แดงแสบตามากๆเลยตัวนี้นะครับ เฟรมกลางนะครับ ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้บอกเลยไม่เล็กนะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางนะครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรจริงๆนะครับ ตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรจริงๆนะครับ เป็นวัวเฟรมกลางสีดีนะครับ ลักษณะท่าทางดี เหมาะสำหรับทำแม่บล็อกนะครับ ถืกตามตำราเพิ่นเลยนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวที่มีลึงนะครับ เป็นวัวแม่สาวนะครับ ตัวนี้แม่สาวยังไม่ผสมนะครับ เพิ่งเข้ารอบนะครับ ประมาณ 20 มื้อนะครับ ตามรอบเขานะครับ ถ้าขึ้นก็ขึ้นก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาเกษตรกรจับต้องได้เลยนะครับ เอา สวยงามพอสมควรครับพี่น้องครับ ขอถ่ายปกจักหน่อยครับพี่น้องครับ ถ่ายปกจักหน่อย หันมาลูกๆ หันมา สวยงามครับพี่น้องครับ โอ้โห บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องค่าจัดส่ง ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องระยะทาง ค่าจัดส่งพี่น้องออกเองนะครับเด้อ <laughs> นะครับ บวกลบกันได้นะครับพี่น้องครับ มีติดด่างหน่อยนึง หน่อยนึงนะครับ หม่องคอนะครับ หม่องนั้นละ มีหม่องเดียวครับ งัวตัวนี้บ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ สีดีจับใจครับพี่น้องครับ เอา พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ 0644 867066 ครับพี่น้องครับ 0644 867066 ครับพี่น้องครับ นายต้นกล้าอยู่ที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับพี่น้องครับ มันมีหลายโคมนะครับ มื้อนี้มีหลายโคมนะครับ พี่น้องสามารถติดตามได้นะครับ ทางเฟซบุ๊กต้นกล้า พงศกรครับพี่น้องครับ นะครับ หรือติดตามทางช่องยูทูบนายต้นกล้านะครับพี่น้องครับ บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ